วันนี้เราอยู่กับภาพยนตร์หลานม่า
นี่ <laughs> ที่ BUGABOO ทู Talk ครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่น่าจับตามองมากๆในตอนนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดนะครับจาก GDH ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีความพิเศษและก็น่าติดตามยังไง เดี๋ยวมาร่วมพูดคุยไปพร้อมๆกันนะครับต้อนรับพี่พัฒน์และก็พี่แต๋วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพัฒน์บุญนิติพัฒน์นะครับ เป็นผู้กำกับหนังเรื่องหลานม่าครับ
สวัสดีค่ะ อุษาแต๋วนะคะ เป็นอาม่าค่ะ
ก่อนจะไปพูดถึง character นักแสดงของแต่ละคนกันเดี๋ยวเราให้พี่พัฒน์พูดถึงที่มาที่ไปแรงบันดาลใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
เราเขียนบทกันมาสองปี รวมทำหนังอีกปีนึงอะไรเงี้ย เวอร์ชันสุดท้ายที่ทำอ่ะ มันก็ไม่ได้เหมือนเวอร์ชันแรกเลย เป็นคนละเรื่องกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตัวหนังเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องจริงของชีวิตใครคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าเป็นเป็นความรู้สึกความเข้าใจแล้วก็เป็นประสบการณ์ร่วมกันนะที่ทำออกมาอะไรเงี้ยครับ
แล้วความท้าทายล่ะครับยากง่ายยังไงบ้างสำหรับการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
จริงๆมันเป็นภาพยนตร์ที่แบบยากที่สุดตั้งแต่ผมเคยทำมาเลยนะ เพราะเรื่องมันฟ้องว่ามันเป็นเรื่องแบบของยายกับหลาน ไม่ใช่อะไรที่มันเวอร์เกินกว่าชีวิตของพวกเราอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้การกำกับมันก็ฟ้องว่ามันจำเป็นต้องเป็น direction ที่มันแบบดูแล้วเรารู้สึกเชื่อว่ามันคือชีวิตจริง ดูรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ ซึ่งความธรรมชาติมันยากที่สุดสำหรับผมนะในการทำอะไรเงี้ยจริงๆคนเขียนบทพี่เป็ดอะครับเขาเขียนมาแล้วก่อนที่ผมจะเข้ามาทำประมาณหนึ่งปี แล้วผมอะก็เข้ามาเขียนกับเขาอีกสองปี แล้วผมก็ทำ production ถ่ายหกเดือนแล้วก็เนี่ยตอนนี้หนังเสร็จแล้ว ถ้ารวมจุดเริ่มต้นของบทของพี่เป็ดด้วยคือสี่ปี
อาถามอาม่าหน่อยดีกว่าว่าอาม่ามีความยากง่ายไหมสำหรับการมาแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ยากค่ะ เพราะว่าตัวจริงกับอาม่าเม่งจูนี่คนละแบบเลย คนละเรื่องกันเลย ต่างคนต่างไม่ไม่นั่นกันเลยอ่ะ
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย ก็ได้ผู้กำกับนี่แหละ คอยมากระซิบบอก ต้องเป็นอาม่าเม่งจูนะ เราก็เลยต้องเอาตัวเราเนี่ยให้ไปเข้าให้เป็นอาม่าเม่งจูให้ได้
อาม่าทำการบ้านหนักไหมต้องทำการบ้านยังไง
ท่องบทนะ
ท่องบท
ท่องบทที่ยากที่สุดคือท่องบท เพราะว่าเราไม่เคยเล่นหนังเนาะ เราบทเล่มขนาดนี้
อืม
ยายยังเอามาให้ดูนะ อ่านไปทั้งหมดเลยทั้งเล่มเลย อ่านไปร้องไห้ไป ค่อยๆคัดมา แต่ละบทที่ของเราบทตั้งแต่บทแรกยันจบสุดท้าย แล้วก็อ่านแล้วก็ไปตัดไปต่อกับที่ในในเล่มเป็นของเราตรงนี้ของเขาตรงนี้ของเขาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตลอดเวลา
อืม
แล้วอย่างอาม่าล่ะครับอตอนแฟนๆฝากถามมามันจะมีฉากหนึ่งใน teaser ครับที่อาม่าป่วยใช่ไหมแล้วก็จะมีการโกนหัวอะไรอย่างนี้ด้วยอันนี้อยากแฟนๆอยากรู้มากเลยว่าแบบเป็นการโกนจริงไหมหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆโกนจริงเลยแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนโกนหัว
คนจริงค่ะ
แต่ตอนนั้นก็คือเกือบร้องไห้เหมือนกันนะที่โกนหัว
ก็ถามเขาบอกว่าตอนตอนก่อนก่อนที่จะมีการตกลงว่าจะได้หนังเรื่องนี้นะเขาก็บอกคุณยายต้องอย่างนี้นะคุณยายต้องโกนผมนะต่อรองเขาไม่โกนได้ไหม ใส่ใส่ไอ้ไอ้ยางยางเอาได้ไหมเขาก็บอกว่า
รู้จัก
ไม่ได้หรอกเพราะมันมันไม่ใช่ละครทีวีมันเป็นหนังใหญ่มันจะเห็นชัดไม่เป็นไรเดี๋ยวบริษัทก็จะเพิ่มค่าโกนหัวให้คุณยาย
อืม เอาเลย
โอ้เขาเขาท่ามา
กันนี้ก็โกนเลยโกนช่ำ
ซื้อได้
แล้วก็ แล้วก็นึกในใจอีกทีเดี๋ยวมันก็ขึ้นเนาะ
อ่
อื
อ่ามันก็มีความ
า
ม
รู้สึกเดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วก็จริงๆอ่ะพอโกนยังไม่ถึงอาทิตย์มั้ง
ขึ้นแล้ว
จะจะมาเล่นใหม่เขาต้องโกนอีกอ่ะสี่รอบ
สองวันก็คือเป็นตอแล้วอะ
ยายต้องโกนผมถึงสี่รอบ
เดี๋ยวให้แต่ละคนพี่พัฒน์แล้วก็อาม่าพูดถึงความพิเศษหน่อยดีกว่าว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะมีความพิเศษยังไงที่น่าติดตามที่แฟนๆต้องไปติดตาม
เราอยากทำให้มันกลายเป็นหนังที่แบบเราสามารถดูได้กี่ครั้งก็ได้แล้วผ่านเวลาไปห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีมันก็เหมือนแบบว่ามันก็ยังรู้สึกว่ามันไม่เก่าอยู่ดีอะไรมันต้องไม่เป็น fast fashion ก็คือเป็นโจทย์ที่เราทำกับทีมงานตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับรวมการเขียนบทด้วย
อาม่าล่ะครับ คิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีความพิเศษยังไงที่ต้องไปดู
มันเป็นเรื่องของครอบครัวลูกอืมมันเป็นเรื่องของครอบครัวและอีกอย่างความพิเศษของเขาคือความรักความรักของคนในครอบครัวของลูกหลานและทุกคนความอบอุ่นตรงนี้ที่มันขาดหายไปเพราะถ้ามาดูเรื่องนี้ไอ้ความรู้สึกนั้นๆจะกลับมาหาพวกคุณ
โอเคเดี๋ยวเรามาพูดกันถึง character นักแสดงกันบ้างดีกว่าเรารับบทเป็นอาม่าเนี่ย character อาม่าในเรื่องเป็นยังไงบ้าง
character ค่ะอาม่าเป็นคน
อาม่าเป็นคนยังไง
แข็งแกร่งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจขายโจ๊กทำทุกอย่างอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีใครมาหามันถึงได้ว่าทำให้ชีวิตของอาม่าจิตใจของอาม่ากลายเป็นคนเหมือนเก็บกดทุกอย่างอยู่ในใจตัวเองตลอดเวลารักก็ไม่บอกไม่รักก็ไม่บอกเพราะฉะนั้นต้องเข้าไปดูในโรง
เราจะมีเกมสนุกสนุกมาให้ทางอาม่าแล้วก็พี่พัฒน์เล่นกันเราจะมีการ์ดนะครับเราทำการ์ดมาละเป็นการ์ดซึ่งในนี้จะมีรูปของนักแสดงอยู่ถ้าสมมติว่าหยิบการ์ดใบไหนขึ้นมาแล้วได้เป็นนักแสดงคนไหนให้พูดถึง character นิดนึงก็ได้ว่าเขารับบทเป็นอะไรแล้วก็การร่วมงานกันเป็นยังไงบ้าง คนแรกเป็นพี่เผือก
คือตัวแสบของอาม่า
อื
เออ
ม
เป็นตัวแสบของอาม่า
<laughs> ลูกชายคนเล็กเป็นคนน่ารักอะค่ะจริงๆแล้วเราเคยดูหนังเรื่องอื่นแล้วเนาะเขาก็ตลกแต่ตัวจริงเขาก็ไม่ใช่ตลกมากมาย
เออ
อ่าเขาไม่ใช่เป็นคนตลกมากมายแต่เขาก็โอเคนะอย่างเจอหน้าก็อ่าเนี่ย
จริง
ก็ยังเล่นสนุกกันได้
ความอบอุ่นของเขามี
เดี๋ยวให้พี่พัดบ้างดีกว่า
ครับ
หนึ่งใบอ่าได้เป็นใครเอ่ย
อ๋อนี่
ได้เป็นพี่ดู
นี่ลูกชายอีกคนนึงของอาม่า
อ่า
ลูกชายคุณหอมา
อ่า
เป็นลูกชายคนโตของอาม่าชื่อกุเคียงครับรับบทโดยพี่ดูสัญญา
ลูกชายคนโต
character เป็นยังไงเหรอผมก็ยังไม่ spoil แล้วกันแต่ว่าเป็นลูกชายคนโตแล้วก็เป็นคนไม่เหมือนกับกูโซยเลยอะเป็นคนละทางกันนี้แต่คิดว่าทุกบ้านมีคนแบบนี้
คนละทางกันเลย อ่ะโอเคอ่ะอามาให้อามาหยิบอีกหนึ่งชิ้นใครเอ่ย อ่าได้เป็นน้องตู
อืม
น้องตูนี่ก็กับม่าไม่ค่อยได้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 เข้ากันเท่าไหร่แต่ก็เป็นเด็กน่ารักอ่ะ
น้องตูเป็นยังไง ไม่ค่อยได้เข้ากัน น่ารัก
สวยด้วย
อ่
อ
อ่
า
ื
าที่
น่ารักสวย
ม
ที่จริงเขาสวยด้วย
ด้วย
เพราะว่าตูเนี่ยเล่นเป็นมุ้ย
อืม
มุ้ยเป็นญาติคนละฝั่งไม่ได้ฝั่งอาม่าเป็นญาติฝั่ง
อ่าไม่ได้ฝั่งอาม่าเป็นฝั่ง
อืม
ญาติฝั่งพ่อของของเอ็มของบิวกิน
อ่า
ก็เลยเขาจะเล่นกับเอ็มมากกว่า
ใช่
อืม เดี๋ยวให้พี่พัด อ่าได้คนนี้เล
อ่าเลือกถูกคน
ย
อ่าบิวกิ้น
ได้เป็นบิวกินนะครับอ่ะพูดถึงบิวกินหน่อยดีกว่า
พระเอกของเรื่องเหรอ
พระเอก
หนังเรื่องหลานม่านี่ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าบิวกินเล่นพระเอกชื่อเอ็มผมไม่เคยร่วมงานกับบิวกินมาก่อนแต่ว่ารู้จักกันแบบเดินสวนกันแถวๆบ้านนาดาวจริงๆไม่เคยคิดเลยว่าเป็นเป็นคนนี้อะไรเงี้ยแต่ก็อ่ะน่าสนใจก็เลยเอาเขามา cast ก็เลยแบบพยายาม cast เขาจนกระทั่งแบบมันมีแวบที่แบบว่าเขาเล่นแบบไม่คิดอะไรออกมาซึ่งผมอ๋อมันมันคือธรรมชาตินั้นเลยก็เลยคิดว่าโอเคต้องคนนี้แหละ
มาถึงคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้พูดพร้อมกันเลยก็ได้ครับคนสุดท้ายเป็น มาม่าซิล
อ๋ออันนี้ลูกสาวอันนี้เป็น
ลูกสาว
แม่
ลูกสาวของ
แม่เอ็ม
คือ
แม่เขา
พี่เจียเนี่ยผมไม่เคยร่วมงานกับเขาแต่อยากร่วมงานกับเขามาตลอดเพราะเขาเก่ง
เข้าถึงบทง่ายอ่ะใช่เข้าถึงบท
อืม
อืม
อินเร็ว
มันอินอยู่ตลอดแหละ
คือการเล่นแบบว่าไม่ต้องห่วงเลยอะคือแบบสามารถปล่อยพี่เจีย
งาม
อืม
ใช่
เล่นในแบบที่เขาเข้าใจได้เลยใช่
เรื่อยๆเลย
ใช่
ครับ
เดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากภาพยนตร์เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าให้แฟนๆว่าทำไมต้องมาติดตามฝากกันหน่อยดีกว่าครับ
ก็อยากให้มาดูภาพยนตร์เรื่องหลานม่ากันนะครับถ้าสมมติดูแล้วชอบก็อยากให้พาคนที่อยากให้ดูมาด้วยและถ้าสมมติคนนั้นดูแล้วชอบก็อยากให้คนนั้นพาคนที่อยากให้ดูมาด้วยอีก
อยากให้ไปบอกต่อๆกันนะคะว่ามาดูเถอะหลานม่า ดูแล้วไม่ผิดหวังถ้าไม่ดูจะเสียใจ
ไม่ดู คือคิดผมสำหรับผมรู้สึกว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่าจะดูได้หลายรอบแล้วก็ในแต่ละรอบก็น่าจะได้รายละเอียดหรือว่าได้ความอินที่แตกต่างกันในแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังไงนะครับก็ต้องขอฝากแฟนๆทุกคนนะครับห้ามพลาดการติดตามชมภาพยนตร์เรื่องหลานม่ากันด้วยนะครับสี่เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับรับรองเลยว่าคุณจะคิดถึงคนที่บ้านของคุณแน่นอนครับครั้งหน้านะครับจะเป็นใครมาร่วมพูดคุยกันติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage และก็ Instagram BUGABOO.TV วันนี้พวกเราทุกคนนะครับต้องขอตัวลากันไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ